วันนี้เรามาแชร์ Beauty Routine กันนะครับอลันเดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะตัดผมให้นะ
พวกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เพิ่งติดเครื่องปรับอากาศใหม่ด้วยนะครับนี่เลยครับผมเลือก Sharp นะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Plasma Cluster ครับ เวลาเลือกอะไรเนี่ยต้องเลือกด้วยเหตุผลนะครับ อย่างการเลือกเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็อย่าเลือกแค่เย็นอย่างเดียวครับ Plasma Cluster เนี่ยจำหน่ายไปแล้วกว่า เก้าสิบ ล้านเครื่องทั่วโลกนะครับ
คือเรารู้สึกว่ามันสะอาดไงแต่จริงๆมันทำให้ผิวเราเนี่ยเสียสมดุล
คุณพ่อ
ว้าววันนี้เป็นการทำ skincare routine ที่ต้องเลี้ยงลูกไปด้วย <laughs> มีความแบบ V for Vendetta เนี่ย <laughs> เหมือนถ้าเราเกร็งค้างบางคนไม่รู้ตัวนะเป็นคนที่ <laughs> ถ้าไม่ทำอะไรกับผมนะมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีครับวันนี้เจอกันแต่เช้าเลยนะครับวันนี้เรามาแชร์ Beauty Routine กันนะครับ Skin Routine จะเป็นยังไงในผู้ชายวัยสี่สิบคุณพ่ออายุสี่สิบแล้วนะอลันคุณพ่อยังหนุ่มอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> พ่อยังไม่ได้แปรงฟันเลยขอพ่อแปรงฟันก่อนนะ ไหนดมปากคุณพ่อที่หอมหอมเลยป่ะ <laughs> วันนี้ทุลักทุเลมากจัดเองถ่ายเองนะครับ <coughs> อ่ะต้องบอกจุดประสงค์ก่อนจริงๆวันนี้เนี่ยที่ทำ skincare routine เนี่ยอยากนำเสนอวิธีเลือกละกันแต่หลายท่านน่าจะไปใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะครับก่อนอื่นขั้นแรกเราต้องทำความสะอาดผิวหน้ากันก่อนนะครับซึ่งวันนี้นะคุณพ่อแอบเอาของอลันมาอย่างหนึ่งรู้เปล่าเดี๋ยวพ่อให้ดูคุณพ่อแอบใช้นี่มาตลอดเลยอ่ะมันคืออะไรของอลันครับ
มอง
ในอลันมาทำให้ดูที่อลันใส่ยังไงนี่คือมงกุฎของอลันใช่ไหม
ตอนผมยังสองขวบ
สองขวบใส่พอดีเลยซึ่งพ่อลูกตอนนี้หัวเท่ากัน <laughs> ลูกหัวโตเร็วมากพ่อเอามาใช้ทำอะไรหรือเปล่าอลันเวลาพ่อล้างหน้าใช่ไหมพ่อทำแบบนี้ได้
ว้าว
นี่ไงมันเก็บผมได้ดีเลย ปกติล้างหน้าเนี่ยผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดมากเลยก็จะใช้เป็นเจลเป็นหลักถ้าวันไหนที่มีการ makeup ก็อาจจะต้องใช้ oil ช่วยมันมีสองตัวที่ใช้บ่อยๆนี่บอกเลยนะแบบไม่ได้อวยยี่ห้อตัวเองถ้าชอบแบบมีกลิ่นเนี่ยผมใช้อันนี้จริงวันนี้เราไม่ได้เน้นยี่ห้อนะ oil เนี่ยบอกไว้ก่อนมีหลักการคือหน้าต้องแห้งนะครับแล้วเราก็ถูไปเลยห้ามหน้าเปียกนะบางคนเข้าใจผิดนะครับชอบไปนวด oil ตอนที่หน้าเปียกเวลาที่เราทาพวกครีมหรือว่าบางวันที่เราต้องโดน makeup อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้ว makeup มันเป็น oil base มันต้องละลายในน้ำมันเราล้างโฟมอย่างเดียวหรือล้างน้ำเปล่าเนี่ยบางทีไม่หลุดนะเรานวดนวดแบบนี้
คุณพ่อ
อะไรคะ ว้าววันนี้เป็นการทำ skincare routine ที่ต้องเลี้ยงลูกไปด้วยนะครับนี่คืออะไรคะ
อืม
ชื่อหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คืองาน art ของหนูเหรอคะอ๋อมันเขียนว่าอะไรคะโอ้อลินทำยังไงให้มีตัวหนังสือสีขาวแบบนี้อ่ะไหนโชว์ให้กล้องดูสิ
ใช่ค่ะ อลี
เอาละลำบากแล้วนี้หน้าก็ต้องล้าง โอเคเดี๋ยวคุณพ่อออกไปเล่นด้วยโอเคไหมคะ kiss kiss โอเคไป อ่าเมื่อกี้ลบเครื่องสำอางไปแล้วหรือว่าตอนเช้าบางทีถ้าหน้าเรามันมากๆหรือว่าเราทาครีมเยอะๆเราล้างด้วยพวก oil หรือ oil กึ่งเจลก่อนนะครับแล้วก็ถ้าวันนั้นเราจะออกไปข้างนอกผมเองเป็นคนที่ผิวมันบางส่วนแล้วมันมากด้วยนะครับก็จะใช้เจลนะครับก็ใช้เจลของตัวเองนี่แหละนะครับเป็นตัว Soft Jelly Wash นะครับ จริงๆก็เลือกได้เลยครับเจลนี่หลักการของการเลือกสารทำความสะอาดแบบที่เป็นแบบละลายน้ำเนี่ยเลือกเป็นเจลหรือเป็นเนื้อที่อ่อนๆนะดีสุดเพราะว่าโดยมากเนี่ยถ้าเป็นสบู่ก้อนเนี่ยมักจะมีความเป็นด่างที่เยอะมากนะครับก็จะทำให้ไม่เข้ากับผิวเราซึ่งมันมีความเป็นกรดนิดๆ พี เอช ก็อย่างที่รู้กันคือประมาณ ห้าจุดห้า เราไม่จำเป็นต้องไปล้างให้มันเอียดอ่ะอันนี้หลายๆคนโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจะติดว่าล้างให้เอียดแต่ก่อนที่ผมยังไม่ได้เรียนผิวหนังเนี่ยผมก็เป็นเหมือนกันคือเรารู้สึกว่ามันสะอาดไงแต่จริงๆมันทำให้ผิวเราเนี่ยเสียสมดุลแล้วก็ระคายเคืองได้ง่ายถ้ามีอุดตันมันก็อาจจะทำให้สิวเนี่ยจากอุดตันธรรมดากลายเป็นสิวอักเสบได้ด้วยถ้าเราไประคายเคืองมันบ่อยๆ เสร็จแล้วไปเจอตัวหนึ่งมาเป็นเครื่องช่วยล้างหน้าเดี๋ยวนี้ก็มีอุปกรณ์เข้ามาช่วยทำให้การล้างหน้าเราดีขึ้นอันนี้ให้ดูชัดๆเลอะนิดนึงเพราะว่าใช้จริงๆนะนี่นะอันนี้ได้จาก Savv Skin S A V V S K I N Savv Skin คือผมเป็นคนที่เชื่อว่าการล้างหน้ามันต้องเป็นไปตามแนวขนเราอะมันจะได้หลุดออกหมดนะสิ่งสกปรกแล้วก็เดี๋ยวอยากให้ดูนิดนึงว่า บริเวณที่ไว้ขัดเนี่ยมันนุ่มมากมันเป็นซิลิโคนทั้งก้อนเห็นปะ แล้วเขาก็หล่อซิลิโคนให้มันเป็นขนเล็กๆเงี้ย โดยที่มันมีขนละเอียดอยู่ตรงด้านท้าย แล้วก็มีขนที่หยาบอยู่ข้างบน ผมก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถปรับใช้กับบริเวณที่ผิวของเราเนี่ยหนาบางต่างกันได้ เวลาหน้าผากก็ทำแบบนี้ แต่ช่วงนี้เนี่ยหนวดแบบเยอะมาก แล้วผมเป็นคนหนวดแข็งมาก โกนก็ยาก ซึ่งผมว่าผู้ชายหลายคนก็เจอปัญหานี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าการโกนหนวดเนี่ย ข้อดีก็มีนะ เพราะมันเป็นการผลัดเซลล์ของเราบริเวณนี้ทำให้หน้าของเราโซนนี้มักจะปัญหาไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าข้อเสียคือบางทีมันระคายเคือง แล้วก็ทำให้เกิดสิวด้วย โกนหนวดจริงๆมันมีหลายขั้นตอนนะ มันมีก่อนโกน ระหว่างโกนแล้วก็หลังโกนด้วย ซึ่งก่อนโกนนะเป็นการเตรียมผิวของเราให้โกนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ หลายคนเนี่ยมองข้ามไปเลย อยู่ดีก็หยิบมีดโกนมาโกนเลย รับรองก็มีปัญหาแน่ๆที่เจอกันบ่อยๆ เป็นสิวอาการอักเสบเป็นแผลนะครับ ระหว่างโกนก็มีทริคนิดหน่อยว่าจะโกนแนวไหนยังไงดีพอหลังโกนมีวิธีการดูแลยังไงบ้าง สิ่งที่สำคัญอีกอันคือเดี๋ยวนี้ก็หลายคนรู้สึกว่าจะพยายามไม่อยากโกนหมดใช่ไหมอยากจะแบบแค่เล็มๆ บางทีการได้ลุคนั้นเนี่ยมันยากเหมือนกันนะ ยิ่งถ้ามีอุปกรณ์ไม่พร้อมเนี่ยหรือมีแค่กรรไกรเนี่ยโอ้โหยากอะเป็นไปไม่ได้เลย วันนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ผมใช้ประจำด้วยราคาก็ไม่แพง ผมใช้อันนี้แบรนด์ของเยอรมันอ่ะมันเปลี่ยนหัวได้หลายแบบ <laughs> เกือบลืมขอโทษกับ บล็อกเกอร์มือใหม่ด้วยนะครับ ถูกยังเนี่ยอย่างนี้ถูกปะ
ไม่ต้องใกล้มาก
โอเค ไม่ต้องไกลมากตอนนี้เปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้ก็แน่นอนว่าทุกคนรู้กันดีว่ามันเอาไว้สำหรับรูจมูกของเรานะครับขนจมูกมีประโยชน์ในการดักเชื้อโรคแต่ขนจมูกไม่ควรออกมานอกรูจมูกใช่ไหมครับ แล้วก็หัวเนี้ยมันใช้กับแบบพวกคิ้วอะไรเหล่านี้เล็กๆได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมเล็งนิดนึงนะ เราไม่จำเป็นต้องโก่งเหมือนผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างน้อยนะ ตรงบริเวณที่มันเลยคิ้วมาแล้ว มันไม่ควรมีคิ้วลงมาถึงเปลือกตา ซึ่งพูดเหมือนตลกแต่ผมเป็นนะ ผมเป็นคนคิ้วค่อนข้างเยอะครับ ถ้าคิ้วมันงอกลงมาถึงตรงเนี้ย มันจะทำให้ตาของเราที่ตี่อยู่แล้ว มันดูตี่ลงไปอีก และดูตาตกลงไปอีกอ๋อแล้วก็คิ้วเนี่ยยังไงก็ตามมันไม่ควรต่อกัน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่พอดีคิ้วมันค่อนข้างดกมันก็ต่อกันอย่างเงี้ยทำให้หน้าเรามันดูไม่สว่างครับ ต่อไปก็หนวดแล้วครับ แนะนำว่าสครับก่อน จริงๆเลือกอะไรก็ได้ที่ชอบ ตอนนี้ก็ใช้ของคุณโอปอนี่แหละนะครับโอ๊คนะครับ <laughs> ของโอ๊คเขาทำมาเป็น sugar scrub ซึ่งมันละลายน้ำนะครับ ตัวสครับเขาทำออกมาดีเลยแหละ มันไม่บาดผิว
น้ำตาลธรรมชาติ
รู้สึกมีพายกระซิบมานะครับ
น้ำตาลธรรมชาติ
แม่ไม่มีใครใช้น้ำตาลสังเคราะห์หรอ
เป็นพ่อ มันเป็น all natural นะ
อ๋ออ๋อ all natural จากโอ๊คนะครับ
น้ำตาลฟอกสีป่ะคะ
อืม แม่จ๋าอันนี้เป็นคลิปอ่อนโยนนะจ๊ะ MR.SMITH นะจ๊ะ การสครับก่อนโกนนี่ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าเส้นขนที่มันอาจจะคุดอยู่เนี่ยมันจะได้หลุดออกมา วิธีเลือกสครับง่ายมาก เลือกที่ผลึกมันต้องไม่คมครับ บางคนจะชอบสครับจากธรรมชาติ แต่เตือนไว้ก่อนว่าเรื่องสครับเนี่ยความเป็นธรรมชาติมากๆ เช่นไปเอากากใยหรือเมล็ดพืชอะไรมาเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกนะว่าคุณจะไม่ระคายเคืองนะครับ เพราะว่าเปลือกบางอย่างเนี่ยมันแข็งกว่าไอ้พวกสครับที่เราผ่านกรรมวิธีแล้วอีกด้วยซ้ำไปก็หลังจากที่สครับไปแล้วเนี่ยนะครับ โดยมากก็จะเข้าถึงขั้นตอนที่เราจะใช้ความร้อนในการทำให้ขนตรงนี้มันนิ่มลง เวลาเราโกนหรือเรา trim เนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นใช่ไหมซึ่งถ้ามือเซียนเลยเนี่ยเขาก็ใช้ผ้าแบบนี้ทำแบบพวก wet towel นะครับ ก็คือเอาผ้าไปชุบน้ำอุ่น แล้วก็มาโปะแบบนี้นะครับประมาณแบบ ห้าถึงสิบ นาทีแต่วันนี้มันมีอีกทริคหนึ่งนะ ผมใช้วิธีนี้ครับ เตรียมน้ำอุ่นมาแล้วนะมีเทให้เลยใส่ถ้วยธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เชื่อว่าทุกบ้านก็มีแมสผ้าแบบนี้นะ เลือกแบบที่มันอุ้มน้ำนิดนึงนะครับ ก็แช่น้ำอุ่นไปเลย แล้วก็พอมันเปียกๆใช่ไหมผมก็แปะเอาไว้อย่างนี้ อืม work อะเอาล่ะตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วน้ำมันเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ แล้วเราก็รู้สึกถึงความอ่อนนุ่มของหนวดของเรา ถ้าเราโกนในชีวิตประจำวันนะครับ เราโกนตามแนวหนวดไป แต่ว่าอย่าลืมใช้มือดึงๆให้มันตึงด้วยเนาะ ถ้าเราโกนแบบตามแนวหนวดก็จะเกลี้ยงแบบนี้แต่ยังเห็นตอใช่ไหมครับ เวลาถ่ายงานบางอย่างที่มันต้องใช้ close หน้าใกล้ๆอ่ะ พวกโฆษณาหรือว่ารายการอะไรที่เขาแบบเน้นเรื่องความเนียบมากๆเนี่ย บางทีผมต้องยอมโกนย้อนนะ โกนย้อนนี่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันระคายเคืองง่าย ต้องค่อยๆเลย มันก็จะเนียบกว่า แต่ว่าไม่ต้องทำเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเก็บไว้ทำตอนสุดท้ายจะได้ไม่ต้องเยอะ เป็นไงบ้างโอเคไหม แดงๆนิดหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำหลังจากโกนนี่สำคัญมากเลยนะครับก็คือการดูแลผิวตรงนี้นี่เองนะครับบางทีนะก็จะใช้ after shave บ้างนะครับอันนี้เป็นโลชั่นมีทั้งขวดใหญ่ขวดเล็กนะครับนี่อันนี้เจ้าจะไม่ค่อยแสบมากมีแอลกอฮอล์ไม่มากเท่าไหร่แล้วก็เป็นโลชั่นเลยก็ระวัง after shave ที่เป็นแอลกอฮอล์ล้วนๆนะครับอาจจะระคายเคืองได้ในคนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะครับแล้วก็ตรงไหนที่มันมีอาการ burn นะครับปกติผมชอบใช้ตัวนี้ครับจะเป็นวัสลีนก็ได้หรือว่าถ้าเหนียวน้อยลงมาหน่อยนะครับอย่างนี้เลย Aquaporin Eucerin ผมเองก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวเหมือนกันนะครับตรงนี้นั่นเองใต้ตาของเรารู้สึกเลยว่าใต้ตาเนี่ยนะครับจะเป็นบริเวณที่ฟ้องอายุเรามากที่สุดผิวบริเวณนี้มันบางมากมันก็เลยฟ้องอาการอะไรได้หลายๆอย่างซึ่งผมก็มีวิธีแก้เหมือนกันอีกอันนึงเลยที่ <coughs> ปัจจุบันก็นิยมกันมากโดยเฉพาะผิวใต้ตาก็คือพวกมาสที่นำมามาสใต้ตามาสแบบสติกเกอร์เนี่ยมันมีหลายแบบปกติในท้องตลาดมันจะแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันลักษณะที่เป็นมาสบำรุงธรรมดาคือแปะแล้วก็มีสารที่เคลือบผิวไปแต่ปัจจุบันมันก็จะมีมาสอีกแนวหนึ่งนะครับอันนี้มีการใช้นาโนเทคโนโลยีนะครับทำพวกเข็มเล็กๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวพูดว่าเข็มแล้วจะตกใจแต่จริงๆมันคือใช้พวกสารที่เขาต้องการให้มันซึมเข้าไปใต้ผิวครับมันเหลาให้เป็นเข็มขนาดเป็น microneedle เนาะลองซูมได้ไหมโอ้โหแทบมองไม่เห็นหรอกมันเป็นนาโนอ่ะอันนี้มันจะเป็นลักษณะของพวก hyaluronic acid หรือว่าสารอะไรที่เขาอยากให้มันเข้าไปในผิวเราคือติดเข้าไปมันจะรู้สึกเลยว่ามันไม่เรียบอะครับพอดีของวันนี้เขาต้องทาน้ำนิดนึง จะติดไว้ประมาณห้านาทีนะครับโอเคตอนนี้ครบเวลาแล้วนะครับก็ได้แล้วล่ะเรารู้สึกว่าสารละลายมันลงไปในผิวเราละผมลอกนะ เออมันช่วยจริงนะ ต่อไปเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมักจะนำมาใช้กันแต่ผมบอกเลยนะว่าผมว่าขั้นนี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นที่สุดถ้าประหยัดนะตัดส่วนนี้ก่อนก็คือโทนเนอร์โทนเนอร์จริงๆแล้วมันเหมือนกับใช้ปรับสภาพผิวเพื่อบำรุงขั้นต่อไปซึ่งช่วยได้เล็กน้อยตัวโทนเนอร์ที่ผมเลือกใช้วันนี้มันจะมีความสามารถในการทำให้รูขุมขนดูหดลงได้บอกไว้ก่อนนะว่าโดยมากการลดรูขุมขนหรือว่า pore minimizing ใน product ของ skincare มักจะไม่ใช่การแก้ปัญหาระยะยาวนะครับมันไม่ใช่ว่าเราทาไปแล้วรูขุมขนเราจะหายตลอดไปเพราะปัญหารูขุมขนเนี่ยจริงๆมันลึกซึ้งมากมันมีทั้งเรื่องคอลลาเจนใต้ผิวมีทั้งเรื่องเหมือนรอยแผลเป็นสิวมีทั้งเรื่องการสะสมของเซลล์ผิวในชั้นบนนะครับทำให้การทาอย่างเดียวมันไม่ค่อยช่วยนะแต่พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่ามันจะมีสารในกลุ่มพวก astringent นะครับทำให้รูขุมขนมันหดตัวชั่วคราวแต่บางวันเราก็ต้องการผลที่มันชั่วคราวใช่ไหมให้หน้าเราดูแบบกระชับขึ้นมันก็ใช้ได้ไม่ได้ผิดเลยเขาก็ไม่ได้หลอกลวงเราก็บอกตามตรงว่ามันผลแบบชั่วคราวหลังใช้นะครับวันนี้ผมใช้ตัวนี้อันนี้ได้มาจาก Safskin เหมือนกันก็คือของคุณหมอเพริโคนนะสำลีสำหรับที่ใช้กับโทนเนอร์เนี่ยลองเลือกแบบที่มันไม่ได้ซับน้ำมากนะตัวนี้มันจะทำให้เราประหยัดโทนเนอร์มากขึ้น ถ้างบประมาณจำกัดตัดโทนเนอร์ออกไปก่อนก็ได้ clean ให้ดีๆ แล้วก็ moisture ก็โอเคแล้ว ก็ปกติบำรุงเนี่ยมีหลายตัวเลยนะครับ แล้วแต่สภาพผิวนะ แต่ช่วงนี้เพิ่งโดนแดดมาเยอะเลย ปกติถ้าประจำวันก็จะใช้ของตัวเองด้วยตัว Clarifique ที่เราเป็นเซรั่มประจำนะครับอันนั้นใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนที่คล้ำจัดๆเลยแล้วต้องการพวกวิตามินซีเนี่ยวิตามินซีใน skincare เนี่ยเป็นที่นิยมมาก แต่ว่าหาให้มันได้ผลจริงๆอ่ะมันอาจจะยากนิดหนึ่งผมใช้ตัวนี้นะครับเป็น vial แบบนี้ ให้ดูไว้ก่อนเลยเพราะโดยมากวิตามินซีจะไม่ทนต่อแสงนะครับ ดังนั้นบรรจุภัณฑ์มักจะเป็นขวดชาๆแบบนี้ ไม่ถูกกับอากาศด้วยเพราะ oxidize ได้ง่ายใช่ไหมก็จะเห็นเลยว่าครีมบางอย่างถ้าเขาเหมือนผลิตมาไม่ดีอ่ะทำให้วิตามินซีมันไม่ไม่ค่อยคงตัวนักนะครับ เวลาที่เราใช้ไปนานๆมันจะเกิดคราบเป็นลักษณะของสีแบบน้ำตาลน้ำตาล ซึ่งแบบนั้นเนี่ยผลมันก็จะลดลง แต่เวลาใช้เป็นแอมพูก็ระวังนิดนึงนะครับ มันคมนะยังไงมันก็เป็นแก้วนะครับ เสร็จแล้วมันก็เอามาใช้ได้เลย จริงๆผู้ชายเนี่ยเราไม่ค่อย makeup เหมือนผู้หญิงใช่ไหมครับ เราก็รักษาผิวเราให้ดีเลือก skincare ที่ดีๆเนี่ยบางครั้งเราก็แทน makeup ไปได้เลย ถ้าช่วงร้อนๆแบบนี้แค่นี้สำหรับผมมันพอแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ผิวมันนิดนึงอยู่แล้ว ก่อนเราออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับต้องปกป้องผิวด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าไม่พูดก็คงผิดความเป็นแพทย์ผิวหนังมากเลยนะครับ ก็คือการทาครีมกันแดดนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับหนึ่งใบหน้าสองข้อนิ้วเหมือนเดิม ใช้อะไรก็ Total Sun ของ Smith นี่แหละง่ายๆเลย ผมใช้ประมาณนี้นะ ก่อนออกจากบ้านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวบอกวิธีเลือกแล้วกันไม่จำเป็นต้องซื้อของผมนะ แน่นอนว่าต้องมาตรฐานถูกต้องนะครับอย.อะไรทุกอย่างให้ครบที่สำคัญที่สุดคือ สมมุติถ้าแพ้ง่าย ผมจะแนะนำให้เลือกแบบ physical sunscreen ครับคือกันแดดมันแบ่งเป็น สอง ตระกูลใหญ่ๆ คือ chemical กับ physical นะครับ chemical เนี่ยคือจะเป็นสารที่ดูดซึมเข้าไปในผิว แล้วก็ทำให้เกิดความสามารถในการทนต่อแดดมากขึ้น แต่ด้วยความที่มันมีการดูดซึมเข้าไปในผิวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอาการแพ้ได้บางท่านเท่านั้นนะครับแต่ถามว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแพ้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยส่วนอีกตระกูลก็คือ physical นะครับ physical เนี่ยมันจะเน้นการเคลือบบนผิวนะครับเป็นผลึก แล้วก็ทำให้เกิดการสะท้อนของแสงออกไป อย่าง smith อันนี้เป็น physical อันนี้บอกไว้ก่อนเป็น trick นะครับ ผู้ชายเราก็ไม่ค่อยมาทาแป้งหรือแต่งหน้าอะไรมากนักใช่ไหมแต่เราอยากให้หน้าเราดูแบบ glow เป็นพิเศษอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนมันตรงนี้แล้วก็แห้งตรงนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยคนเรามันควรจะเด่นตรงนี้ใช่ไหมเพื่อให้เห็นรูปหน้าเรามากขึ้นบริเวณ T-zone มันควรจะมันไม่มากเกินไปครับผมก็จะมีวิธีที่ทำให้ตรงนี้มันดูชุ่มชื้นขึ้น ผมเลือกใช้เป็นกันแดดที่เนื้อมันมันขึ้นนิดนึง แล้วก็เราทาไปแล้วเราก็เสริมอีกไม่ต้องมาก ขอย้ำว่าการเสริมครั้งนี้ การทากันแดด เอส พี เอฟ หลาย ๆ อันทับกันไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเป็นผลที่บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนเข้าใจผิด อันนี้ผมทำเพื่อเอฟเฟกต์ของลุคเท่านั้นเองนะครับ ถ้าอยากให้หน้าสดชื่นขึ้น บางทีใช้พวก mist ก็ได้ จะเป็นน้ำแร่ธรรมดา น้ำเปล่าอะไรก็ได้นะครับ เป็นไงครับ skincare routine ผมนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในแต่ละปี เพราะว่าผิวของคนเรามันเป็นสิ่งที่ dynamic นะครับ เปลี่ยนแปลงไปตามวัยตามสภาพอากาศ ในมือก็มีไม้ตายอยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะดูขั้นตอนเยอะแต่มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ทุกวันนะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพิเศษหน่อยกันแล้วกัน ผมว่าปัจจุบันนี้ skincare มันเยอะมาก เราเลือกด้วยเหตุผลไม่จำเป็นต้องเลือกตามเทรนด์อย่าไปกลัวมันนะครับ ปัจจุบันนี้ skincare ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงเท่านั้นแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของสุขภาพส่วนบุคคลนะครับ ไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ จะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับ มันมีสิ่งที่เหมาะกับเราอยู่เสมอครับ ยังไงลองดูแล้วกันนะครับ ก็ ไปประชุมได้นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ smith คลินิกสาขาเลียบทางด่วนนะครับต้องมาเช็คความเรียบร้อยนิดนึงก่อนที่จะล็อกดาวน์ครับวันนี้มาดูพวกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เพิ่งติดเครื่องปรับอากาศใหม่ด้วยนะครับนี่เลยครับผมเลือก Sharp นะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Plasma Cluster ครับ
พี่โอ๊คคะทำไมเครื่องปรับอากาศต้องมีเครื่องเทคโนโลยี Plasma Cluster คะ
แน่นอนนะครับว่าเวลาเลือกอะไรเนี่ยต้องเลือกด้วยเหตุผลนะครับ อย่างการเลือกเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็อย่าเลือกแค่เย็นอย่างเดียวครับ เลือกที่ระบบของการกรองอากาศด้วยนะครับ อย่างเทคโนโลยี Plasma Cluster เนี่ยช่วยกำจัดทั้งไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทคโนโลยีนี้เองเนี่ยนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทั้งเรื่องของการทำให้อากาศสะอาด ลดกลิ่น ลดสารก่อภูมิแพ้นะครับ ได้รับการยอมรับมานะครับจากสถาบันต่างๆทั่วโลกมาแล้วกว่า สามสิบ สถาบัน โดยมากก็จะเลือกที่ไว้ใจได้นะครับ อย่าง Plasma Cluster เนี่ยใช้กันมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีดังนั้นก็ถือว่าปลอดภัยหายห่วงชัวร์ในเรื่องคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ
ทำไมพี่โอ๊คถึงเลือกใช้เครื่องปรับอากาศเครื่องนี้คะ
จริงๆง่ายที่สุดเลยนะครับ ดูจากยอดขายก็ได้ครับ เพราะว่า Plasma Cluster เนี่ยจำหน่ายไปแล้วกว่า เก้าสิบ ล้านเครื่องทั่วโลกนะครับ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีเสริมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เช่น J-Tech Inverter นะครับ ที่ทำให้ควบคุมอุณหภูมิได้ดี เงียบ และก็ประหยัดพลังงานสไตล์ญี่ปุ่นด้วยครับ
ไหนลองสาธิต J-Tech ให้ดูหน่อย
นี่เรามีระบบ J-Tech Inverter นะครับที่เขาแม่นยำอย่างมากในเรื่องอุณหภูมิแล้วก็เสียงเงียบมากนะครับ นี่แถมยังกดโหมด Eco ประหยัดพลังงานสไตล์ญี่ปุ่นได้ด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ เอ ไอ โอ tea ครับที่เราสามารถสั่งการเครื่องปรับอากาศของเราผ่านแอปพลิเคชัน Sharp Air App นะครับกดเข้าไปเลยใช้งานง่ายมากครับ เราจะตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้นะครับ หรือตรวจจับความเคลื่อนไหวแล้วก็วัดความชื้นได้ด้วยครับ และยังมีฟังก์ชัน Powerful Jet นะครับสำหรับใครที่ใจร้อนครับนี่เลยครับ กดฟังก์ชันนี้แล้วนะครับ อุณหภูมิจะลดลงถึง ห้า องศาภายใน ห้า นาที แถมยังประหยัดไฟเบอร์ ห้า อีกด้วยนะครับ ครับตอนนี้มาเข้ามาที่ห้องทำงานแล้วนะครับวันนี้มีประชุมเยอะเลยนะครับผ่านซูมนะครับแล้วก็ยังต้องมีตรวจเอกสารเยอะแยะเลยก่อนที่เราจะปิดคลินิกกันนะครับ
ปกติเวลาเราต้องอยู่ในห้องแอร์นานๆอย่างเงี้ยผิวมันจะเสียไหมคะพี่โอ๊ค
อืมแอร์เนี่ยนะครับหรือเครื่องปรับอากาศเราต้องสังเกตดูด้วยนะครับเพราะว่าโดยมากแล้วเครื่องปรับอากาศหากว่าเราอยู่ในห้องที่ปรับอากาศเป็นเวลานานๆเนี่ยอากาศก็จะแห้งลงไปเรื่อยๆความชื้นก็จะลดลงนะครับส่งผลให้หลายๆท่านนะครับจะมีปัญหาผิวแห้งได้หากว่าทำงานในห้องปรับอากาศเป็นเวลานานตลอดทั้งวันครับ
แล้วพี่โอ๊คมีวิธีแก้ยังไงคะ
ครับสำหรับวิธีแก้นะครับอันที่หนึ่งเลยก็เลือกเครื่องปรับอากาศที่รักษาความชื้นด้วยนะครับพยายามอย่าปรับให้แอร์เป่าลงมาที่เราตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าลมสัมผัสกับผิวเราโดยตรงผิวก็จะยิ่งแห้งขึ้นไปอีกการทามอยเจอไรเซอร์ก็ช่วยได้นะครับถ้าอยากเติมระหว่างวันจะมีบ้างก็ได้ถ้าคนที่ผิวแห้งมากๆหรือว่าใช้พวก mist ก็ได้นะพวก water spray นะครับพวกนี้ก็จะช่วยทำให้รักษาความชุ่มชื้นได้ดีขึ้นโดยเฉพาะตัวที่ใส่พวก hyaluronic นะครับหรือว่า glycosaminoglycan ครับถ้ามีสารพวกนี้มันจะเคลือบผิวอาจจะซึมเข้าไปนะครับไปบำรุงผิวชั้นลึกไม่ได้แต่ว่าเคลือบผิวของเราให้สามารถควบคุมความชื้นได้ดีขึ้นครับแล้วก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะครับหากว่าที่ไหนนะครับมี humidifier หรือว่าเครื่องทำความชื้นก็สามารถนำมาตั้งไว้ใกล้ๆได้แต่ถ้าไม่มีนะครับรินน้ำเปล่าไว้แบบนี้แหละครับสักหนึ่งแก้วนะครับเอาไว้ดื่มด้วยนะครับแล้วก็ทำให้อากาศรอบๆนี้เนี่ยมีความชื้นมากขึ้นด้วยเอาไว้ใกล้ๆตัวครับแต่ถ้าทำงานมีคอมพิวเตอร์ก็อย่าทำหกนะครับเดี๋ยวคอมพิวเตอร์ช็อตนะครับ
อ่าแล้ววันนี้บนโต๊ะพี่โอ๊คมีอะไรบ้าง
โอ้ส่วนใหญ่โอ้นี่ดูกันที่โต๊ะทำงานเลยเนาะที่นี่เวลาทำงานเนี่ยเนื่องจากเป็นคลินิกจะล้างมือบ่อยมากอย่างในยุคนี้เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยมากแล้วผมก็จะต้องเลือกสบู่ที่ค่อนข้างจะรักษาความชุ่มชื้นกับผิวเราได้ดีครับแอลกอฮอล์เจลจะใช้เฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้นแต่โดยปกติจะล้างด้วยสบู่มากกว่าล้างมือเสร็จแล้วนะครับหากว่าไม่ได้ไปทำงานอะไรต่อก็จะใช้พวก hand cream ครับทามือเอาไว้นะครับอันนี้เป็นความจำเป็นครับเพราะว่าล้างมือบ่อยมากจริงวันหนึ่งเนี่ยสิบถึงยี่สิบครั้งเป็นอย่างต่ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องการอักเสบรอบๆเล็บผมก็เลยต้องเหมือนถนอมมือเอาไว้ไม่งั้นก็จะเป็นแผลได้ถ้ากรณีที่ขอบเล็บนะครับมันลอกมากๆหรือว่าเกิดเริ่มเกิดอาการอักเสบนิดๆเนี่ยก็จะใช้เป็นพวกขี้ผึ้งครับทาแบบเคลือบๆบริเวณรอบๆเล็บไว้นะครับถ้าหลายๆคนเคยเป็นเนาะ เนี่ยทำแบบเนี้ยนะครับ คือเล็บที่ดีสุขภาพดีเนี่ยส่วนที่เป็นผิวหนังกับส่วนที่เป็นเล็บเนี่ยมันควรจะเชื่อมติดกันถ้าเราล้างมือบ่อยมือแห้งมากสุขภาพเล็บไม่ดีนะครับจะมีช่องอยู่นะครับสังเกตว่าเนี่ยผมก็ล้างมือบ่อยมากมันก็เลยเกิดปัญหาเช่นกันถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเริ่มเกิดปัญหาแล้วว่ามีการอักเสบได้ง่ายนะครับสิ่งที่เรากลัวนะครับก็คือว่าถ้าเกิดผื่นอักเสบนะครับหรือมีแผลนะครับหรือมีช่องใต้เล็บตรงนี้นะครับอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ครับทำให้มีการอักเสบเป็นหนองได้ถ้ารู้สึกว่าบวมแดงปวดนะครับหรือว่าเริ่มเป็นหนองนะครับรีบไปพบแพทย์ดีกว่านะครับเพราะอาจจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษา แม้วันนี้ตามกันมายาวเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพและสุขภาพผิวกันด้วยละกันนะครับหากจะเลือกอุปกรณ์อะไรที่ในบ้านของเรานะครับหรือว่าที่ทำงานนะครับก็อย่าลืมครับอย่างเครื่องปรับอากาศอย่าเลือกแต่เย็นอย่างเดียวนะครับเลือกระบบที่มีเครื่องกรองอากาศที่ดีด้วยเช่นระบบ Plasma Cluster ที่ช่วยในเรื่องการกำจัดแบคทีเรียและไวรัสนะครับแล้วก็ให้เคล็ดลับไปแล้วอย่าลืมนำไปทำกันด้วยนะครับเพื่อสุขภาพผิวที่ดีของทุกๆคนนะครับ
Later.
ทรงเท่
อลันเดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะตัดผมให้นะโอเคเปล่าโอเคเปล่า
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
อันนี้เป็นผ้าคลุมอะไรอลันจำได้เปล่าอันเนี้ย
จำไม่ได้
อันนี้คือผ้าคลุมตอนคุณแม่ให้นมอลันตอนเด็กๆไงเดี๋ยวเราตัดผมทรงอะไรกันดี
ส่ง
ทรงเท่ไหม ไปเดี๋ยวพ่อตัดให้
อ่านั่งนิ่งๆก่อนนะ
เก่งมากครับ
อ่า ลาลาลา
น้องอลันก้มหน่อยครับก้มกึ๊บก้มกึ๊บ โอเคเยี่ยมมาก เรียบร้อยแล้วครับชอบไหมครับ อืม
อื้อหือ
ตายเลยครับ bye bye จบแล้วครับวันนี้ <laughs> เหนื่อย <laughs> เป็นไงบ้างครับ skincare routine ของเรานะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากเลยครับ